สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนเสนานิคมนะฮะ ถ้าไปฝั่งซ้ายก็จะไปออกที่ถนนพหลโยธินนะครับ แต่ว่าถ้าไปฝั่งขวานะฮะ ก็จะไปออกที่ถนนลาดพร้าววังหิน แล้วก็ถนนลาดปลาเค้านะครับ วันนี้ผมก็จะมารับประทานอาหารเย็นที่ร้านไก่โต้งนะฮะ ร้านก็จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สามทุ่มของทุกวันนะฮะ ครับก็สำหรับร้านไก่โต้งนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างซอยเสนานิคม ยี่สิบ กับซอยเสนานิคม ยี่สิบสอง นะฮะ ครับทางร้านก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะฮะ ตอนนี้คนละครึ่งเฟสห้าก็กลับมาแล้วก็อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะฮะสำหรับคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้านะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะฮะ ร้านก็จะเป็นร้านติดแอร์นะฮะ เป็นห้องอาหารนะครับ
อันนี้ก็คือเมนูของทางร้านนะฮะ พอเราเปิดมาเจอหน้าแรกเราก็จะเจอกับเมนูเครื่องดื่มหรือเมนู soft drink ก่อนนะครับ พอเปิดหน้าถัดมาเราก็จะเจอกับเมนูอาหารนะฮะ ก็คือเมนูอาหารอีสานนะฮะ ที่เป็นไฮไลท์เลยนะฮะ ถ้ามาร้านไก่โต้งไม่สั่งเมนูนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะฮะ ก็คือเมนูไก่ย่างนะครับ ก็มีเมนูอาหารอีสานหลากหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไก่ย่าง คอหมูย่าง หมูแดดเดียวนะครับ
พอพลิกหน้าถัดมาก็จะเป็นส้มตำนะครับ ส้มตำเขาก็มีหลายเมนูให้เลือกนะฮะ ทั้งส้มตำไทย ส้มตำปู ส้มตำไทยไข่เค็มนะฮะ
ลาบเขาก็มีนะครับ
อันนี้ก็เป็นยำต่างๆนะฮะ มีทั้งยำปลาสลิด ยำปลาดุกฟู ยำรวมมิตรทะเล ยำปลากระพง แล้วก็ยำอื่นๆก็มีนะครับ
อันนี้ก็เป็นเมนูต้มยำและแกงร้อนนะครับ กับข้าวอย่างอื่นเขาก็มีนะครับ
อันนี้ก็เป็นไก่ย่างครึ่งตัวนะครับ ส่วนข้าวเขาก็มีสองประเภทให้เลือกนะฮะ ว่าจะรับเป็นข้าวสวยหรือว่าเป็นข้าวเหนียวนะฮะ อันนี้ก็คือต้มแซ่บเนื้อเอ็นตุ๋นนะฮะเขาก็เสิร์ฟพร้อมกับหม้อไฟเลยนะครับ เป็นเตาถ่านเลยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตำไทยไข่เค็มนะครับ อันนี้ก็คือแหนมซี่โครงอ่อนนะครับ อันนี้ก็คือคอหมูย่างนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือส้มตำไทยธรรมดานะครับ ส่วนอันนี้คือยำปลาสลิดนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือผัดกะเพราปลาดุกฟูนะฮะ เป็นเมนูไฮไลท์นะฮะ ร้านก็เป็นร้านเก่าแก่นะฮะก็ตกแต่งสไตล์แบบดั้งเดิมนะฮะ ก็สามารถมาทานได้นะครับสำหรับร้านไก่โต้งนะฮะ ก็อยู่บนถนนเสนานิคมนะฮะ ร้านนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ย่านเสนานิคม ด้านหลังก็มีที่จอดรถด้วยนะครับสำหรับคนที่ขับรถส่วนตัวมานะครับ ก็สามารถมาจอดด้านหลังร้านได้นะครับ ครับก็สำหรับร้านไก่โต้งก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ได้มีดีแค่ไก่ย่างกับส้มตำนะฮะ รสชาติอาหารก็โอเคนะครับ นอกจากไก่ย่างกับส้มตำแล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยำปลาสลิดนะฮะ แล้วก็มีเมนูกะเพราปลาดุกฟูนะฮะ พร้อมกับกากหมูนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะฮะสำหรับร้านไก่โต้งนะฮะ ก็สามารถมาทานกันได้นะฮะ ที่เสนานิคมนะครับ ขอปิดคลิปณตรงนี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ